อยู่คอนโดพื้นที่น้อยแยกขยะยังไงไม่ให้ห้องรก คู่มือแยกขยะกับก้องกรีนกรีนตอนจัดมุมแยกขยะในคอนโด
โอ้โห เป๊ะเวอร์ดูสิเธอ คอนโดฉันสวยจังเลยแยกขยะได้ตั้งหลายชนิดช่วยโดได้มากเลยที่ต่อยาวมาก
เทคนิคที่1ครับผมลองใช้พื้นที่แนวตั้งครับซ้อนกันขึ้นไปครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขามีถังขยะที่ซ้อนทับกันได้นะครับมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับอย่างแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับซ้อนๆกันขึ้นไปก็ประหยัดพื้นที่อย่างรูปนี้ครับ นี่พี่ก้องใช้พื้นที่แค่1 คูณ 1 เมตรเท่านั้นเองนะครับที่ระเบียงคอนโดนะครับแต่ว่าสามารถแยกขยะได้ถึง 7-8 ชนิดเลยนะครับใช้พื้นที่คุ้มมาก 2. ลองหากล่องที่ดูสวยงามดูสะอาดสะอ้านมินิมอลนะครับและที่สำคัญเนี่ยควรจะต้องมีฝาปิดเพื่อป้องกันการเห็นขยะข้างในจะได้ดูไม่รกตาด้วยนะครับวางซ้อนกันแบบนี้ก็ดูสวยงามสะอาดสะอ้านครับ 3. ลองหาพื้นที่ที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับอย่างเช่นใต้ซิงค์ล้างจานนะครับเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บอาจจะมีพื้นที่อยู่นะครับตรงนั้นเนี่ยสามารถแบ่งเป็นมุมแยกขยะยิบยิบย่อยๆได้อีกหลายชนิดเลยนะครับลองดูเทคนิคจากกลุ่มแยกขยะกันเถอะนะครับของบ้านนี้ครับโอ้โหใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากๆแยกกันได้ละเอียดยิบเลยนะครับอันนี้คือใต้ซิงค์ล้างจานนะครับเนี่ย 4. ลองดูลิ้นชักในครัวดูนะครับอาจจะพอแบ่งพื้นที่ในการจัดเก็บแยกขยะหรือว่าของที่เราสามารถเก็บมา reuse ใช้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังยางหลอดช้อนส้อมพลาสติกที่รับมานะครับหรือแม้แต่จะเป็นถุงพลาสติกถุงหูหิ้วที่เราพับเก็บไว้เพื่อ reuse ได้ด้วย 5. ใช้พื้นที่ที่ระเบียงให้เป็นประโยชน์นะครับอาจจะใช้ตั้งวางถังหมักปุ๋ยนะครับหมักเศษอาหารของเรานะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกและควรที่จะมีหลังคาบังฝนไว้กันไว้ระดับหนึ่งนะครับปุ๋ยของเราจะได้ไม่ชื้นจนเกินไปนะครับหรือบางคอนโดอาจจะไม่มีระเบียงใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องหมักปุ๋ยแบบอัตโนมัติแบบใช้ไฟฟ้านะครับมีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ก็สามารถตั้งไว้ในครัวได้เลยก็ลองเลือกสิ่งที่เหมาะกับครัวของเรานะครับหรือจริงๆแล้วสามารถคุยกับเจ้าของคอนโดนะครับขอใช้พื้นที่ส่วนรวมด้านล่างเนี่ยตั้งวางถังหมักเศษอาหารไว้นะครับแล้วก็ใช้ร่วมกันก็ได้นะเราจะได้ร่วมกันเป็นคอนโดที่กำจัดขยะเศษอาหารได้นะครับ 6. ดูแลรักษาความสะอาดของมุมแยกขยะโดยเฉพาะขยะของเราที่เราแยกไว้ด้วยนะครับควรจะมีมุมในการล้างตากขยะแบบนี้นะฮะเพื่อที่ขยะของเราเวลาเราแยกเก็บไว้เนี่ยจะได้ไม่มีมดแมลงหนูอะไรมารบกวนนะครับแล้วเราก็จะแยกขยะอย่างมีความสุขด้วยเนี่ยขยะสะอาดเลย 7. ไปส่งขยะบ่อยๆครับห้องจะได้ไม่รกหาจุดรับขยะที่ใกล้บ้านคุณนะครับหรือว่าเวลาไปห้างก็ติดไปด้วยครับ เห็นไหมครับว่าการแยกขยะเนี่ยไม่ว่าจะอยู่คอนโดหรืออยู่ในที่พักที่มีพื้นที่น้อยนะครับก็สามารถทำได้แล้วก็ห้องไม่รกด้วยนะครับหรือใครอยากจะหาเทคนิคต่างๆนะครับในการแยกขยะในพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับก็สามารถเข้าไปคุยกันได้นะครับที่ Facebook Group แยกขยะกันเถอะนะครับในนั้นก็จะมี เพื่อนๆมาแบ่งปันเทคนิคในการแยกขยะกันมากมายเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณน่านแซนด์บ็อกซ์นะครับเพื่อนที่แสนดีที่สนับสนุนให้พี่ก้องทำคลิปนี้ออกมาชวนเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันแยกขยะเพื่อดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรานะครับยังมีอีกหลายวิธีที่ทำให้โลกของเราดีขึ้นนะครับฝากเข้าไปติดตามได้ที่เพจเรียนรู้รักป่าน่านนะครับผมมีคอนเทนต์ดีๆเพียบเลยพี่ก้องชอบมากฝากติดตามคลิปคู่มือแยกขยะคลิปต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม